บายดียินดีตอนห้าวข้อสู้สองน้องทีปสาวผูทไทยเดอก่อนเสห้าไปห้สสาส้มคลิปกับซอยกดซับสไครป์เพิ่อไปกําลังเจอเฮ้น้องทิปเนเดอนี่ทุกคนอันนี้ก็คืออันเคืองที่เฮากินจุ่มกับข้าวโพดเมื่อคืนนี้เนาะแต่ว่าห้าบประเทศไทยเนาะทุกคนอันเห็ดเข็มกับผักแล้วกันน้ำซุปกระย่างเนาะทุกคนน้องทย์ก็เลยวาสิมาโลมีนี่เนาะทุกคนโลมีแล้วก็กินเนาะทุกคน กินกับเขาบักไง ي, เขานางไหม่เนาะทุกคนตอนนี้กะน,นี่ดังไฟไว้แล้วเนาะทุกคนแต่ว่ายังบ่ได้ค้างหม้อฮอกาซิมาค้างหม้อเต็มโลมีกันเลยเนาะทุกคนแจ่วมันก็นย่างทุกคนเอ้ยน้องทยบกะวาสิกินกับแจ่วนั่นได้เนาะทุกคนมาเบิ่งนกันเลยนี่นทุกคนเขาก็มาขวาน้ำซุปเซมโมเลย ท,ที่เี่าน้ำมันน้ำธรรมดาโก่เนาะทุกคนยาแมงลดจัดโฟดเอาโมเอาฝ้ามันมาปิดเนะทุกคนแล้วกระดังไป้โฟด Kami hafal macam ni, ni dengan apa, macam ni dengan. แกนี okay. ่แล้วละเนาะทุกคนพาดแต่มอฝนเนาะตอนนี้ก็ฝนตกเด้อทุกคนเด้อเสียงอะสีบาซัสเนาะทุกคนเพราะว่าน้องพี๊ยังบ่มีไม่เนาะทุกคนมีแต่เสียงโทรศัพท์นี่กับคันฟโ,โต้ลงมามันคือสังกะสีกับเสียงกับสีบาดังเนาะทุกคนไ,ได้ยินแต่เสียงฝนแล้วเนาะทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกอันนี้ก็คือบรรยากาศตอนฝนตกอยู่หลังบ้านน้องพี๊ยเอง Thank <laughs> you. อเรี่เอิญวาฮอดอกบ้านพีพีเอิญว่านลเลยเนาะเม้นมาว้าวน้องได้ากสิมาเซอร์มี่เลยเนาะทุกคนมามี่ลงไปเลยเมื่อวเขากินอาหารแบบง่ายๆ ต่างประเทศตอนเพทเนะต่างทระกันสีอัดอัดฝาไวทีเท่านึงนะทุกคนเฮอรมีซุปและจังสีปกเนาะ

น้ำเือมเป็นน้ำสูบมนขาวมัลลายนนะมันก็ไม่น

เดีวเลยจะขึ้นมือแล้วทุกคนต้องโน,น้นเลยโอ้โหขึ้นอยเหี้ก็ไม่ยาวแล้วใ่นี่ทุกคนตอนนี้ฝนก็ย่าแล้วเนาะทุกคนฝนยุดแล้ว น้องทยบก็าพากันกินอันโรมีอินมาแล้วทุกคนแล้วก็สีสีเฮนังไม้คางฮอทดอกกินอีนแล้วทุกคนสีท่าครับแจวมาล่าพอดีว่าน้องทยบอันซื้อแจวที่มันเป็นสำเร็จรูปมาเนาะทุกคนแล้วก็สีพากันกินอันอันนะฮอทดอกท่าแจวปิ้งจีนเนะทุกคนบ้านน้องทยบสีมาเออแจวปิ้งีจีนแจวปิ้งจีนแบบนี้นะทุกคนแล้วก็สีพาาันมาก,กินตัวน,นั้น,นอีนก นี่เนาะทุกคนฮากระสีเฮอน้องฮาเอาฮอ,อดอกเอามาล้างเนาะฮอดอกที่เลอจากอัน,นกินเมือ่อคืนนี้แล้วก็กินเมื่อกี้นี้เนาะทุกคนแต่กับตัวนี้ฮากระสีมาข่างกินแต่กับท่าแจวมาล่าเนาะทุกคนนี่เนาะทุกคนมันซีมีเจฮออยู่ฮอ,อกระสีมาดึงเจเนี่ย น,นี่ก็สิเป็นบรรยากาศหลังฝนตกนะทุกคนฝนตกยากแล้วก็สิประมาณนี้แล้วเาทุกคนบรรยากาศก็ซุ้มเย็นดีข้ากับกมนักแล้วทุกคนเอ้ยเคยสิไดเกวแล้วหน้าบานนี่นะทีนี่ทุกคนตอนนี้เขาก็เอาเจที่เขาหอหนาออแล้วเนาะทุงยางใส่ใส่ที่เขาหอไว้นั่นนะเขาก็สิมาเซฟเนาะ ไม้เสีบอันไม้แหลมกะมีเวลาทุกคนเอยก็เลยได้ใซสไม้ทูนําสีหน้าจริงจังอะน,นีเซีบซูดไม้น่นร่ดเลย มันคือว่าตา,เาดเห็ดหลายไม,ม่ซชไวไว้ไ สิได้ดไปนาโคกอีนี่นะเอาขาไปขายตีต้องคิดสี่อันผ่ากิ่นแล้วทุกคนเพราะว่าย่านได้ไปนาโคกอีนาะทุกคนวันนี้เอาอันเบ้มาคิดไปปุอิีเพราะว่าปูเอยังบ้านแล้วเนาะทุกคนยังไม่ได้โทพ่พนสามวานนี้ก,ก็ได้เศร้าซีขุมเนาะพอกระสิไปปุต่อเมื่อมันแล้วสนาะทุกคนพอดีเลยฝนตกเนาคิดจังว่าได้อัน จะกูได้สูบนำทุกคนเองอน้องที่สูบนำละเมยทุกคนภาษีได้ไปปู่มาคิดเจ้าว่าทางเนี้ยประทนนทุกคนเพราะว่าทางแต่ทางดำเข้าไปหน้าโคกอะไกเตอร์ทุกคนเลยแ้วก็ทางอันยะเนี่ยเนาะทุกคนฝนตกนี่เจา้าวี้ยะมึงไปมเมื่อวานในเซบุรียะพอวันฝนบริโตกทุกคนเลยบัดมือนี้กัดฝนตกเร็วอันเข้าไปเบิ้งง้ำตานี้เธอหนึ่งเนาะทุกคนตอนไป ต่อไปหอดนะทุกคนต่อไปหอดหน้าโคกนะทุกคนแต่ว่าตอนนี้น่ะน้องทิพย์ขอโตกินอันพอดอกก็เนาะทุกคนพอดอกตีน,นะบ้านน้องทิพย์เอินนะบ้านพี่ๆี่ยเอินวันน่เลยก็เม้นมาว่าน้ำน้องทิพย์ได้ได้ทุกคนตอนนี้ฝนก็ซอลามาอีแล้วนะทุกคนแต่ก็ยังบ่แห้งกว่าเลยตอนนี้น่ะน้องเขาก็เอาเซืร์ฟไฟเร็ยียบร้อยนะทุกคนท่าแต่เฮืมอนซุกทุกคนเอนินนะทุกคนอันนี้ก็สิเป็นเจล เจ้าจี้ดึงทีซืมาแล้วมันเป็นสำเร็จหูบแล้วเขาก็มาก่อยกับน้ำมันพืชนะทุกคนแล้วก็เอาไปทาเนาะทุกคนทาาคือยามมนจีบเ่ยท <c oughs> าแบบมีเม้เธอมีแหงแบบเป็นตะแซเนะที่ เนาะทุกคนน้องฮอท้าแบบคือยายนมันเจ็บแห้งเขาก็สิทากินเนาะทุกคนบันนี้กะน,นี่ทุกคนสุกแล้วหอมหอมทุกคนเอ้ยโคตรหอมเลยตอนนี้นี่มัก่ายนะเมื่อแล้วนะทุกคนเพิ่นว่าเพิ่นกินโรมีอยิ่มแล้วแต่ว่า เอาซื้อเฮ้ยนางไม้เอิ้นเอาอีกเธอหนึ่งเนาะว่ามันสีมาบอถ้ามันบามาแล้วก็ยานนะทุกคนห้ากระสิกินสองให้น้องหา้าเฮ้ยเด้อทุกคนตอนนี้มันยังฮอนอยู่ทุกคนเลยนี่นะทุกคนห้ากระสิมาซิ่งกันเลยมือโง่เลย ไอ้หูไอหไูไม่รู้เป็นอะไรเอาสมมีมาปั่นก็ไม่หาย แซ่บแต่ว่าอันมันยังฮอนเลยทุกคนทุกคนตอนนี้ฮองการกินปิ้งจีกิโลมีกระอ่้แล้วนะทุกคนทำอีทต,ต้องที่่วว่าก็โคกแลวทุกคนเสียอาเวเมื่อกี้เอาไปกู้อีกนี่มุงเซยเห็นยาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนทำอีทดวเสียนว่า,วา,อ,าอ้าวเนะท่ๆเลยนะทุกคนแต่ว่าฝนพัดใหม่แล้วทุกคน ตอนนี้ก็คือฝนตกน้อทุกคนฝนตกราทางเลยก็เลยประเดอ,อชอาำน้อทุกคนมนือนะย่านเป็นมืออ้อเช้าเพิ่งแล้วน้องทุกคนน้องทิ่ยังได้ก่อใบปูบใบชีสนี่น้องทุกคนตอนนี้น้องทีก์กะชีดได้ขอโตล่าพี่พีชั่นี้เนาะรวะว่าฝนตกน้องทุกคนตอนน,ตนี้กะถ้าพี่ชายประกาศเลิกน้องที่ก็ต้องขอโทษขอภัย ขอขอบเจอพี่ๆทุกคนที่ทติดตามครับส่งคลิปลงคลิปอย่าลืมกดซับสไครป์เพื่อเราทิปย์ได้เดอ้อล้ะกาขอ,ขอบเจอพี่ๆท,ท,ที่เป็นกำลังเจอมาเพื่ลอลงคลิปมาตลอดนาอทุกคนขอพขอบเจอหลายๆพอกันเมื่อคลิปาน้าบ้าย